พี่น้องเนาะเฮือนทานหมอ
เอาอีกแล้วบ่ดิ
อืม
บ่ได้กล้าให้ตัดเด้ เวียงเราตัดอยู่สูงป่านี่นี่นะ หลี การตัดอยู่สูงแบบนี้นะห้ามยู่แล่น แหกามันจะซื่อก่อนอย่างปงใช่
มีแต่ยู มีแต่ยูลงอย่างเดียวป่ะ
บ่ กามันจะซื่ออย่างปงใช่
ด้านมันเบี้ยวบ่
เอาเร็ว
เหลือสำนี้หรือว่าบาน
ชนนั่นดิ
อย่าเบิ่งอย่าเบิ่ง ละเอียด เพียก ตากว่าเพียกเบิ่ง
ย่านอยู่ ตาจำตาต่ำตาชู เอาแล้วเฮือนทานหมอ
ลงไปหานั่นบานนี่
เป็นรูปเป็นร่าง
บ่ได้
ฮะ
หาไปลมตัวมาต่อ ไปข้าว
เบิกจะลงไปหาพัดลมชาตอกครับให้ซื้อด้วยครับ
บ่จอยมาฮับมัน มากระเจ๊เจ๊นี่ไว้
เดี๋ยวแป๊บ
ทอดละฮับเนาะ
เออ
ยอดลงให้ปลาจ้อย
ใจเย็นๆใจเย็น
มาฮับหมักเจ๊นี่
ปลาจ้อยทอดก่อนปลาจ้อยมันจะลงไข่ไก่นะ เนาะ
มันเป็นโทษเนาะ ง่ายกว่าตัวน้อยอันนี้อีกนี่เนาะ
ไปชกชื่อคาไข่ไก่วันนี้นะ
บ้าเถอะ มาไผมาน้ำไผ เป็นเรื่องอะไร เอามือเบิด
ขอเหนือน้องว่า
ลุกแล้ว ฮะ
นักก็ได้สายมันบ่อยู่แล้วสาย
ลงหาป้าลมตัวกัน
จับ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  กิ้งลงนี่
ผ่าลุ ผ่าแล้ว เนาะ โอ้
จากแม่นก็อันนี้นะเขาพันแก้แทกดิ
ยัง
ห้ามให้เขาเริ่มแทกเลย
พี่พี่พี่
ไปใส่ลงไปแท้
เพราะว่าหมดแล้วแก กากขึ้นมา
ปัดชีแล้วบ่ได้ยากเนาะ
กันลืมแทกแล้วมันได้มาแทกไหมจากสั่งกันกระซีนะ ฉันมันช่างบ่ได้น้ำก็
นี่ยังไม่เค็มก็ถูก
บ่
จด แทกแล้วจด
มันจะลงไปผ่าเอาไม้นะมันใหญ่โพด
ไอ้จะแทกให้เด้อไอ้จะกอบ่
พอแล้ว
กอตัวนั้นตัวนี้แหละไอ้จะเอามัดกัน
อ่ะ
น้ำตูนะรับเม็ดตูมันใช้ได้นะ ตัวนี้มันใช้ไปแล้ว
โอ้
เอา
มีแต่ขี้ตม มามานำพอได้นี่
แล้วก็เอา ออกทั้งเครื่องสิบเซนทั้งหลุมสิบเซนบ่
สิบห้าพุ่นแล้วว้าว
ทั้งลุมมา
อ่า
มาซื้อ
หลายแฮะ
สิบห้าพันเงาะได้ขนาด
เดี๋ยวเงาะ
เงาะแล้ว
น้อยเดียวหนึ่งแล้วเนาะสิหาเงาะ
อืม
เรื่องมึงหลากก็เงาะเนี่ย เงาะสิ
เงาะ
แต่เฮือนเฮาบ่ใส่เงาะเนาะ
คือมีแต่คนมีเฮือนได้
เจ้าหันนา
เรื่องแล้วมาตอกอย่างเดียว อารมณ์หอบแบบมุ้งเนาะ
อย่าพาว
ลงไปเอานั้นมาจอกพัดลมตัวกับไอ้นั่นแล้วนี่ ตัวนี้แหละ มันมีเชื้อราเหรอที่ใช่เชื้อราเนี่ย
ตัวไหน
นี่
มันคืออย่างนี้
มันจังคานเนาะเสื้อสั่งมาแล้วมันคำเนาะเสื้อเขาผมมาส่งนี่เนาะสั่งแล้ว
อ่ะ บ่แล้วเพื่อตอกนั่นแล้วมันก็พอมือแล้ว
คำเขาถึงมา บ่าวนุหากลงมาจาก เหนือ มาจากเหนือ เนาะ
โอ้ย
กระต้มประกาศมาเนาะ เอาลูกเอาอื่นไพ่เพ่
อืม
โอ้ยอะไรอย่างเงี้ย
บ่บอสเจ้าก็อยากได้เงินอยู่บ่
บ่บ่บ่
เอาไปขาย
พูดลูกผู้ชนเจ้าเน่งไป เอาแรกเล็กกระปูนะบะแรกเล็กสังกะสีได้จะเฮาบะ เนาะ เอ้ย
แนวบทผ้าแท้นี่
กันคนบ่มาเลยแต่ชูเฮาสิฮ้อนเนาะ
มันมีแต่ตัวหนาๆนะ
แนวบทผ้าแท้มันน้อยอยู่
เอาโลด
เอ้า เบิ่งสิเกียนให้นี่
เอา มิกเพิ่มเดี๋ยวมีคำบ่มีมิกน้อยๆนะ ที่เอาปื้มนะ จดไว้
ยัง
สิลืมมา
เริ่มแล้วเขาจะกดโทรศัพท์ไว้แล้ว
เอาให้มันชื่อไม้เนี้ยมันจะสบายหูจักมันจะชื่ออันนั้นจะชื่อ
จักแมทมาเนี่ย
สิบสาม
ห้า
เบิ่งเลขแมทมันก็ได้จากเบิ่งเส้นมันนะ
เออ ห้าเมตรสี่สิบหก
ห้าเมตรสี่สิบหก ฝั่งนั้นก็จะยันซ้ำกันอยู่นี่เนาะ
เดี๋ยวเขาสั่งกะสีก็สั่งกะสีบ้าลวดเดียวเฮ้ย ตัวเขาสั่งกะสีนี่เขาจะเอาใช่ไหม
ไปก้อเบิ่งข้างนั้นเนาะฮะ ยันเขา ตอก ลุดลื่นกันนะ
สมมตินี่เอา สั่งกะสีนี่ห้าเมตรเจ็ดสิบนี่ทำนี้ได้บ่
เห็นยัง
สมมติว่าเขาเลยลงไปทำไรนะตัวนี้
โอ้มันก็บ่ได้แล้วข้างหนึ่งซ้ำนี่พี่เด้
เก้าสิบ หรือหกเมตรเลยบ่สมมติว่าหกเมตรอยู่นี่เดี๋ยวนี่
บ่แล้ว
หนาวลื่นเอายับลงไป
บ่เอาย้ำแล้วก็ก็แล้วจังมันลบเอา
เบิ้ง ลบได้นี่หกสิบนี่หกเมตรพอดีนี่
โอ้ไม่ใช่เป็นแม่น้ำบนน่ะ
หมาวะ หกเมตรพอดีวะนะ
เออเอาหกเมตรสิบเนาะ
บทสิบได้
หกเมตรเนาะ
เอาหกเมตร
เออ
จริงไว้
เขาก็มาหันหันต้นมันนี่คือเก่งนี้
หกเมตร หกเมตรทั้งหมดได้เนาะ
เออกระทั่งโง่ ทั้งกาย ทั้งกายขึ้นมาทั้งโง่เดี๋ยวมันอยู่ในหกเมตรหัน
ราคาเอาท่านเนาะไปแล้วเนาะ
หกเจ็ด สี่สิบสองสี่สิบสองเมตร เมตรละร้อยเศร้าบาทเงินมันตกเท่าไหร่สี่พันดิ
สี่พันสี่หมื่น
สี่พันโอ้อันร้อยนะ
หกพันเจ็ดพันไปแล้ว
แล้วก็อีกเศร้าบาทนั้นได้บาทนะ สี่สิบบาท
เก้าบาทกับสี่สิบใบห้าอันเช้าใบกับนั้น เช้าใบกับเท่าไหร่สองร้อยบ่
สองร้อย
เศร้าบาทนะ
อืม
เห็นบ่ สองร้อยใช้สี่ร้อยได้เช้าใบนะ
เออ
สี่ร้อยนะ
สี่ร้อย
นะ
แปดร้อย
แปดร้อย
เจ็ดสี่สองห้าพันเนาะ
หกพันเชื้อเผื่อไว้อันหนึ่ง
บ้า
โอ้มันก็หกเจ็ดพันแล้วเพื่อนนอต
ตัวอื่นมันไล่ได้นะ
แล้วก็ได้
หกพันกว่า
ระดับเจ็ดพัน
นะ
ทอดแต่ลังเดียวนี่นะ
ตัวนี้ได้นี่ ตัวนี้นะหกพันตัวเดี๋ยวนะ
อ่ะ ละลังน้อยมาในแทกเบิ่งเด้อ
หลังน้อย
อย่างน้อยเขาแค่ผู้เดียวก็ได้
อย่าลืมแทกได้หลังน้อยนะเอาส้นกับมัน
สองหมื่น
เออผมจักดอก
เอาส้นกับมัน นั่นเราได้บาทนะ
บ่ตัว
ส้นกับ ดังเราได้
งบวัวทางหน้าก็ได้
เงาคือกัน
วะวะ
เงาคือกัน
เผื่อไว้
มันดัง เอาตัวนี้ก็หกเมตรได้เลยที่นี่เนาะ
เออ
เมตร
จุดสังกะสีนะจุดไว้เด้อ
หกเมตร
สองเมตร
สองเมตรหนึ่งโมเดลเนี่ย
สองเมตรแปดสิบเด้แปดสิบเจ็ด
เพราะว่า เออ
สามเมตรเลย
สามเมตรมันยังน้อยไปได้
จะหน่อยไปแล้ว
เอาช่วยเลย
สองเมตรแปดสิบ
เออสองเมตรแปดสิบเจ็ดสองเมตรเก้าสิบซะไล่สามเซนนี่ไล่ สองเมตรเก้าสิบ เอาละยื่น
เออกัน กันสองเมตรเก้าสิบแล้วเอาเป็น สามเมตรเช้าตัวนี้
บ่ฮอด
นะ
สามเมตรสิบ
สามเมตรสิบพอ
สามเมตรสิบห้าเนาะ
สิบ
สิบห้าสิบห้าเพื่องบเนาะ
สามเมตรสิบห้า
เผื่อมันงงบ่
เพราะว่ามัน เราเพื่อไว้อยู่แล้วในนี่เนี่ย มันเกินไปสามเซนนะของไอ้นะมัน
เออกันไว้ก่อนแก้แท้
แปดสิบเจ็ดนึง
หกเมตรกับสามเมตร
เออหกเมตรกับสามเมตรสามเมตรสิบ
เกินสาม
สิบห้า
เอา
จดไว้เด้อ บ่คันขึ้นมาอีกแล้วมืออื่นค้ำบ่ได้ได้แต่ค้ำแล้วยังได้เล่นมัดตอนนั้นเอง ตัวนี้นะหกพอดี ตัวนั้นนะสามเมตร
เอา หมามันเห่าบ่บดมันว่ามาเฮ็ดหยังเนี่ย เอาแล้วพี่น้องเอาแล้ว
จากแผ่นจากนี่นะเจ็ดแผ่นเดียวบด
โยมันก็เจ็ดแล้วครับ เขาเจ็ดสี่สิบสองของเราอยู่
สี่สิบสอง
สี่สิบสองเมตร
อืม
คือสังกะสีนะ
สี่สองแผ่น
ฮะ
สี่สองเมตรบ่เลยสี่สองแผ่น
สี่สิบสองเมตร
อ๋อ
ให้เขามาตัดให้บ้านนี่ ไล่เป็นเมตรเด้ บ่จ้อยตั้งบ่จักอีกแล้ว
แต่แนวซื่อๆติ
ตัวนี้ก็
บ่ฮู้ได้
สามเจ็ดเช้าเอ็ด เช้าเอ็ดเมตรตัวนี้ ครับ
ว่า
เจ้านะ
เอาแล้ว ตอนนี้เกิดอะไรขึ้นกับบ่าวบอส ถึงเสียงโทรศัพท์ถึงมา
เมียโทรมาตามสิ
ด่วน
เมียโทรมาตามซะแล้ว
เมียโทรมาตามเฉย ที่นี่ที่ไหน รับนะมี่
บ่รับบ่รับ
แน่
เมื่อตัวจะกลายไปแก้ตรงนี้อีกเดียววัด
ฮะเมื่อแล้วเขาสิไปเอานี่เลย
อย่าไปเอา
มามามาต่อนี้แล้วเมื่อนะจ๊ะทำจัง
เออ
มาเล็กสร้างนะ
เอา
ที่หลวงว่าเจ้าบ่ได้ใช้ดอก
มีมีบ่
เอายังขีดก็ได้เด้
ทีนี่คือให้ไปเรื่อยๆมิกในกระเป๋าก็มี
เอา
บ่มี
มีนั่นนี่ในกระเป๋านะ
แม่นความบ่จ้อยได้
เอา
เออกราบแบกก็ชอบอะไรอีก
ตัวนี้นะ ไม่แพ้
บอกก็ย่านะไม่ตุนคือ
ไม่เหลืองบ่เอา
มันยิ่งยากนะ
เอาแล้ว
มันเห็ดยาก
อย่าเว้านะมันสิยากไม่ใช่
อ้าวบอกไปเชื่อ เนาะแดดแล้วมืออื่นนะ
เอาไว้ หืม
บ่จ้อย
หืม
มันบ่ยากเฮ็ดกับเพิ่น
เออมันบ่ยากดอก ยันว่าเอาไว้เห็ดบทอย่างอื่นตัวมันง่ายๆ ตัวนี้มันชู ตัวนั้นเอาไว้ต่ำๆ
บัดลงนะผู้ใด ลงป้าน้ำผู้ใดบ่จ้อยเอ้ยมือลงจะมาถ่ายเพื่อนรถค่อยๆลง
บ่จ้อยไปแปลงปลั๊กไฟให้เลย
กาดไม่ไปลงป้าน้ำผู้ใด
เหมือนมือลงนะ
โอ้ย
พังไม้ พังไม้เสียบไปได้ขึ้น
คือเก่าแล้ว ลูกหลานเนาะ
ผมบ่คังกับกองที่ใช่แล้ว
อ้าว
ดูดอก
ตัดลง
ตุ่มลงอะไร
นี่แหละพี่น้องเลย เนาะ บัดแล้วนี่น่าจะ เอาตัวนั้นเป็นบันได ต่อ แล้วก็ โอนคือลิงพี่น้องเลยประมาณนั้น คือบ่ตัดหมดสองชน
สั้นก่อนบ่
ฮะ
ตอบตัวสั้นอยู่บ่ก่อนนะ
ตัวยาวแล้วหนา
ตายแท้
เดี๋ยวเอาสิหาแนวต่อให้นี่
ยังมีต่ออีกป่ะ
อ้าวมันบ่ถึงมันก็ต้องต่อตัว
อ๋อ
บ่าวจ่อย Channel
ไม่ย่อ
เราต้องตัด
บ่เป็นคนย่อไม่ย่อ
ไม่นะใช้สิไม่ย่อ ครับเรื่อยลำ
อื
ก็ตก
ม นั่นแหละพี่น้อง
พอดีว่าท่านต่อใช้ชนนะเวียง
ฮะ
ตอกใช้ชนตัวนี้เป็นชุดแล้วตัวนี้เด้ พอดีปะ
เจ้าจิโต้แผ่นจิโต้ทั้งลุ่มหรือทั้งทึ่ง
โยกกับทั้งแล้วทั้งพื้นแล้วเอา
คนตีมีแล้วบ่เลขแปดของเจ้านะ
นี่นะ ผู้หนึ่งจับไว้ก่อน ยุ่งอีกแฟนนะ
แล้ว
เออ
ไปหาเลขแปดก่อนบ่าวจ้อย Channel เอาหับลงไว้ในเม็ดนี่ซะก่อน อันหนึ่ง เอาไว้จะส่งไว้อันนึงก่อน
เกือบ ถ้าบ่มีสีมือเนี่ยครับบ่ได้
แม่นแล้ว
<laughs>
แน่นอนว้าว ตลาด
ลงในพื้น
ลงพื้นได้
พื้นพื้นพื้น
เออเอาพอดีครับนี้
เออเอาให้เพียงหน้าไม้เอาไปตอกฟันลมใส่
ไอ้เพียง ตัวอันนี้นะของตัวเอาง่ายๆครับ
ตัวแนวใด ตอกตะปูชัยยังว่าตัว
ตัวอันสังกะสีเด้ เอาอื่นนะเนาะลื่นได้ไอ้บอส ลื่นเลยนะ
เออเขาเขียนออกหลาย
วิทย์ได้ไหม
มันวิทย์แล้ว
วิทย์แล้วเขาก็มาต่อตัวนี้
อย่ามันอย่ามัน
ได้ไหม
มันออกบนนี่แล้วกาตอกเล็กใช้ได้อยู่ปะ
หมดได้
บ่ได้แล้ววิทย์เลย
ตอกตอกทั้งข้างอะนะ
บ่ได้
มาขีดแล้วเอาลงตัดก่อน
เดี๋ยวไปก่อนนะยัง อันนี้นะ
เอาทูดน้ำขึ้นมาใส่ตัวนี้พอดีครึ่งแล้วตัวนี้เลยขีดตรงนี้เลยให้เอาบอลลงตัดก่อน
บนหนาเบิ่งกัน
เดี๋ยว มึงได้ไหน
สมมติโยมา ตอกได้ผู้อันเด้
ได้ป่ะเจ้า
ได้
เออ
ทำได้หรือเมียนคอย
เอาแบบนี้ละ
ต่อได้
เมียนก่อน
เอาแบบนี้ละ ให้ผู้หนึ่งนำไปตอกทั้งกลางก่อน
ตัวนี้ก็พอดีมาจู้ข้างกลางตัวนี้ก็
อ่า
ได้แล้วมันต้องสามคนแล้วเขาบอกกัน สองทางกลาง
ต้องได้ขึ้นจับให้เนาะเออจะขึ้นจับให้
เออ เอาเด้อจับมันมันก่อน
จับได้จับได้
อยู่ในหัวกันเลย เอา เดี๋ยวหนึ่งเด้อ
ตอกผู้หนึ่งก็
ไปต่อก่อน
เพราะว่ามาตอกให้ ตอก นั่ง พอได้ใส่นอตมิดแต่เก่าเขาเคยเฮ็ด จี๊ดเขาจี๊ดเขา
เลย
จิ้ม
เข้าได้
มาเลยบ่จอย
ตอกทั้งพื้นขึ้นแหละ
ตอกทางพื้นขึ้นเทิงบัด
เทียนบ่
ครับขอจับให้
บ่จอย
เสียนเสียนเสียน
เทียนเกินไปไร มันอาจจะหมด
มีเพียงเด้อ
ของจริงๆนะพี่น้องเอ้ยนี่
ทำมันกุ้งด้วย
รีบ
ลืมทำแล้ว ตัวนี้โมยากแล้วเขาดันออกก็ได้เนี่ยเนาะ
อืม
มันเพียงนะ
ดันออก
เอาเพียงบันไดก็ได้นะพอจอด
เอาเพียง
ตัวนี้สูงก็มูบะ เออไม่แข็งแห้งตัวนี้
แหงเสียวอยู่ติ
ลงตัด บอสมาเลย แห้ง
มื้อนี้คือบ่เห็นท่านหมอมาเนาะ
เจ้าฝนตกแล้วก็ได้
ยัง ฝนที่ตกมามันก็เปียกแล้ว
แทกให้ด้วยสตาร์ทให้นี่
เอาลงไปเกาะเจ้าแทก
ท่านหมอพูดแบบนี้
ถึงกับอึ้งเลย บ่าวจอยนะ
ในเมื่อท่านหมออยากมาทำตัวเอง <laughs> เอ้า กระมิดนี่ โอ้ยพาล่องเลยพี่น้องเอ้ยพาล่อง
กายลงจังหน่อยก็มีปัญหา
ให้มันเพียงกับตะลุ่ม
สี่สิบสองครึ่ง
ฮะ
แม่นไหนกี่นี่
ห้ามให้กายแม้แต่น้อยเดียวได้ กายบ่ได้ได้ได้มันสิตอกปลาล้มตัวหน้าบ่ได้
เม็ดสี่สิบสองนะอาจารย์มันกายเพื่อชนมาเม็ดสี่สิบสองเต็มจัดมา
อ่ะ
อย่าให้ขาดอย่าให้เกิน
แมตช์สี่สิบสองพวก
เดี๋ยวอ่ะ นี่ชน
ใช้บ่จอย Channel
พูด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 
เนาะ
แมทชีสิบสอง สองเซนตัดออก นี่นะตัวฉันก็มีตัวเหลืองนั่นนั่น
ห้ามเกินเด้อบอส
ตัวเหลือง
เต็มเต็ม
ตัวเหลืองฉันนะ
ยาวตัวงามเลยได้
ตัวเรื่องมันเป็นบ่พอแมต
ตัว
พอ
ยาวตัวงามเลยได้มันตัวอะไร ออกตัวสิได้
ได้แมตเดียวหนึง
ฮะดิ ก็ได้เม็ดหนึ่งแล้ว มันขาดสองเซนหามาได้ใช่บัน
ตัว
ตัดเอาตัวมันนี่แล้วบาดจ้อยก็ยังไม่แล้วผัดมาห้าม
งาม
ห้ามแล้วได้
แน่นคัก เห็นคนนี่เนาะ แต่พอเอิญว่าช่างมาจ้อย ตัวปันลมชื่อๆนี่เนี่ย ตัวพอได้นั่นเขาเอิญว่าปันลมตัว
ลองตัว
บ่จ้อยเอ้ยเจ้าจื้อไว้
ถ้า
เครื่องปั่นล้มเนาะบ่จอย
เวลาเจ้า
เออแนวครึ่งเป็นลม
อ๋อ
ไว้ตีพัดลมใส่เลย
แนวตัวปันลมชื่อๆบ่
เออโมเมนตัวเป็นลม
ถ้ามันบางมันน้อยกับบ่ตัวก็ได้ ว่ามันฉลาดแล้วได้ปันลม โอ้ย
เอาแล้วพี่น้องเอาอีก
มืด
แล้วไร
แล้ว ฝนตกทำหลัดทางกับจักเลย
อย่าเว้านะเจ้านะ พูดแบบนี้
มาจอยเอ้ย
หลายไปนี่เข้าเซโนน้ำบ่าวจ้อยไปแล้วน้ำบ่าวจ้อย ไปเที่ยวตลาด
เที่ยวบนเก่า ส่วนมาจอยไป
<laughs> บ่าวจ้อยหู้เรื่องดอกเขาว่าวันอาทิตย์
ตอกเฉยๆ
เขาไปเที่ยวตลาดแล้วบ่าวจ้อยซื้อน้ำมันพืชมาให้มี
เคพี่น้องนี่แหละเนาะ หาก็มาถ่ายคลิปให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งเนาะ แล้วบาดนี้
ได้ก็ทำนี้กันนี่นะ
ได้ได้ได้
คือมันบางโพด
โอ้บาง
พอดีพอดีพอดี พอดีสวย พอดีงาม
อ่ะ พ้นไปน้อยหนึ่งยามันบาดเลย
นี่แหละพี่น้องเนาะ โอเคพี่น้องเอ้ย มากับสายฝนผลมาเลยพี่น้องเอ้ย
เออได้เรื่องพอดีฮะ
เอา จบคลิปไว้ก่อนพี่น้องเนาะ พบพ่อกับคลิปต่อไปเด้อพ่อแม่พี่น้องมือใหม่มือใน
ปัดไปปัดมัน
เป็นจังไดค่อยว่าอีกทีหนึ่งพี่น้องเอ้ยอยู่ที่บ้านท่านหมอคือเก่าพี่น้องเอ้ยบ่ได้ไปทางใด
โอกาสหน้าก็ได้
หืมเมื่อนี้แล้ว
ตอก ใช่อีกเรื่องเล็กกระปูเนาะ ตอกที่พี่ขึ้นว่าได้
ไม่ใช่
ต่อมันแน่นแล้ว
ผนังห้องแบบนี้
ตอกเล็กปูให้มันต่อกันนะเรื่อง
เอาแล้วพี่น้องมากับสายผล ครับเรียบร้อย บ้านท่านหมอ
มาแทกตัวนี้ไว้สิหาตันให้นี่
พอดีมับแล้วบ่
อ่ะ
อย่าให้เกินเอาพอดี
โอ้มันก็จะ
แต่มันขาดนะตัดไหม
ตอกกับพื้นนะนี่ มายืนตัวนี้ตอกมันต่อกันนี่
แต่มันแล้วทั้งนั้นยัง
ทำบัวอยาก
ได้มั้ย
กาที่อยู่เนี่ยเล็กปูแปดดอกเดียวนะ
ปัดทั่ว
กาบ่อยู่ละห้ามอีกได้
ตัวละสองแล้วบ่คำกาบอยู่
โยตัวนั้นตัวนี้มันหับอันปันลมเด้ ปันลมสิมาแขวนมันอีกได้
ไอ้เกินใช่ปะ
เดี๋ยวค่อยตอกมันอีก
แทกตัวนี้ก่อนเนาะ
เออ
ไปนะ
โอเคพี่น้องเนาะ สวัสดีและสบายดีสบายดีเนาะ
แทกให้เฮา
อยู่สูงคือเก่าบ่นี่ก็ได้
น้ำลื่นห้ามเกิน
อยู่หลังคา